同学们好，我们还在第二课可以试试吗สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่2นะคะ ที่มีชื่อว่าขอลองหน่อยได้ไหมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ读后夏述นะคะ ก็คืออ่านและเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่ปูชงเชิงฉือนะคะ ปูชงเชิงฉือก็คือคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะคำแรก ทิงซัวนะคะ ทิงเป็นกริยาค่ะ แปลว่าฟังนะคะ ทิงเป็นกริยาแปลว่าฟัง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นปากกา ตัวนี้นะคะ เนี่ย ทิงเป็นกริยาแปลว่าฟัง ซัวก็เป็นกริยาแปลว่าพูดนะคะ พอมาใช้คู่กันนะคะ ทิงซัวไม่แปลว่าฟังพูดแล้วนะคะ แต่แปลว่าได้ยินมาว่า ได้ข่าวมาว่านะคะ กลายเป็นความหมายใหม่เลยนะคะ ต่อไปตีเออร์นะคะ ตัวนี้ตงเทียน ตงเทียนนะคะ แปลว่าฤดูหนาวค่ะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ เหลิงนะคะ เหลิงแปลว่าหนาวนะคะ เป็นคำคุณศัพท์เป็น adjective นะคะ แปลว่าหนาว อากาศหนาวนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ จีฉาง จีฉางก็คือสนามบินนะคะ ต่อไปนะคะ ตีอูนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกริยาค่ะ เป็นต้งฉือนะคะ ออกเสียงว่าเจนะคะ เจ แปลว่ารับนะคะ รับ ต่อไปตัวนี้นะคะ จานหลานนะคะ สังเกตพินอินนะคะ เสียง3 3ชนกันนะคะ เสียงหน้านะคะ เวลาออกเสียงให้ผันเป็นเสียง2โดยอัตโนมัตินะคะ เขียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่อ่านว่าจานหลานแล้วนะคะ ออกเสียงเป็นจานหลานนะคะ จานหลานนะคะ แปลว่า นิทรรศการนะคะ หรือก็การแสดงโชว์นั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อ บทอ่านของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อนะคะ จะอ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งรอบนะคะ อ่านไปเรื่อยๆนะคะ 去商店买衣服。听说北京的冬天很冷，我还没有羽绒服呢，想去买一件。麦克说，有一家商店，那里的衣服又好又便宜。我说，明天我们一起去吧。麦克说，对不起，明天我一个朋友来中国旅行，我要去机场接他，不能跟你一起去。我说，没关系，我可以一个人去。玛丽听说我要去买衣服，说：我也想买羽绒服，我跟你一起去好吗？我说当然好啊，我正想找人跟我一起去呢。我问玛丽，明天我们几点出发？玛丽说，明天是星期天，坐车的人一定很多，我们早点去吧。8点走怎么样？我说好吧。那个商店离学校不太远，我们不用坐车去，可以骑车去。行。玛丽说，听说有一个展览很好看，我很想去看看。你想不想看？我说，我也很想去看，我们一起去吧。玛丽说，好，我跟你一起去买衣服，你跟我一起去看展览。โอเค好的นะคะ ทีนี้นะคะเรามาเรียนรู้นะคะว่าบทอ่านนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูกันที่หัวข้อนะคะ去商店买衣服นะคะ去 ปริยาแปลว่าไป ไปไหนคะ ไปซังเตี้ยนค่ะ ซังเตี้ยนก็คือร้านค้านะคะ ไปร้านค้า ไปทำอะไรคะ หมายค่ะ หมายอีฟูนะคะ ไปร้านค้า ไปหมายอีฟูก็คือไปซื้อเสื้อผ้านั่นเองนะคะ ภาษาจีนนะคะ เราจะบอกสถานที่ก่อนนะคะ สถานที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยบอกสิ่งที่เราจะทำนะคะ นี้ไปร้านค้าแล้วก็ค่อยไปซื้อเสื้อผ้านั่นเองนะคะมาเริ่มกันที่ประโยคแรกนะคะ บอกว่าทิ้งซัวเป่ยจิงเต๋อตงเทียนเหินเหลิงนะคะ ทิ้งซัวนะคะ ได้ข่าวมาว่านะคะ เป่ยจิง ปักกิ่งนะคะ เมืองหลวงของจีนนะคะ เป่ยจิงนะคะ เป่ยจิงเต๋อตงเทียน ฤดูหนาวของ เห็นไหมคะ มีคำว่าเต๋อนะคะ เต๋อแปลว่าของนะคะ ดังนั้นฤดูหนาวของปักกิ่งเป็นยังไงคะ เหินเหลิงนะคะ หนาวมากนะคะ ฤดูหนาวของปักกิ่งเนี่ยหนาวมากนะคะ ได้ข่าวมาว่าฤดูหนาวของปักกิ่งหนาวมากนะคะ ต่อไป我还没有羽绒服呢ฉันค่ะ หายแปลว่ายังนะคะ หายตัวนี้แปลว่ายัง ยังอะไรคะ หายเหมยโย ยังไม่มีอะไร 羽绒服นะคะ ก็คือฉันยังไม่มีเสื้อกันหนาวนะคะ เลยนะคะ หรือว่าเลยนะนะคะ เนอะตัวนี้เป็นเสริมน้ำเสียงเน้นย้ำนะคะ ว่ายังไม่มีเลยนะอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคต่อมาบอกว่า 想去买一件นะคะตัวนี้想去买一件นะคะก็คืออยากทำอะไรคะอยากไปนะคะซื้อ1ตัวนะคะอีเจียนนะคะเจียนเป็นลักษณะนามนะคะของเสื้อใช่ไหมคะดังนั้นอีเจียนก็คืออยากไปซื้อ1ตัวนะคะดังนั้นไมเคอร์ซัวนะคะไมเคอร์นี่เป็นชื่อคนนะลูกนะคะเราไม่ต้องแปลนะคะไมเคอร์พูดว่าไมเคอร์บอกว่านั่นเองบอกว่าอะไร有一家商店มีนะคะร้านค้า1แห่งนะคะเจียตัวนี้ไม่ได้แปลว่าบ้านแล้วนะคะเจียตัวนี้ทำหน้าที่เป็นลักษณะนามนะคะของร้านค้าเราเรียกร้านค้าเป็นหลังใช่ไหมคะดังนั้นมีร้านค้า1หลัง1แห่งนะคะเป็นยังไงคะ那里的衣服又好又便宜นะคะ那里ก็คือที่นั่นเป็นยังไงคะอะไรของที่นั่นคะเพราะมีคำว่าเตอะของนะคะ衣服เสื้อผ้าใช่ไหมคะเสื้อผ้าของที่นั่นเป็นไงคะ又好นะคะ又便宜ก็คือทั้งดีทั้งราคาถูกนั่นเองนะคะเสื้อผ้าของที่นั่นทั้งดีทั้งราคาถูก นะคะวอซัวฉันเลยบอกว่าฉันเลยพูดว่าอะไรคะ明天พรุ่งนี้我们一起去吧พวกเราไปด้วยกันเถอะนะคะ一起แปลว่าด้วยกันทำอะไรด้วยกันก็ใส่กริยาด้านหลังค่ะ一起去ไปด้วยกันนะคะพวกเราไปด้วยกันนะนะคะปาเสริมน้ำเสียง ต่อไปไมเคอร์เลยบอกว่าอะไรคะไมเคอร์ซัวไมเคอร์บอกว่า对不起ประโยคนี้นะคะ对不起แปลว่าขอโทษ แต่ขอโทษนี้แสดงว่าไปไม่ได้เนาะไปไม่ได้เพราะอะไรคะ明天我一个朋友来中国旅行明天พรุ่งนี้นะคะ我一个朋友เพื่อนของฉันหนึ่งคนเพื่อนของฉันหนึ่งคนทำอะไรคะหลายมาเพื่อนของฉันหนึ่งคนมาอะไรจงกัวหลี่สิงมาเที่ยวที่ประเทศจีนนะคะหลี่สิงแปลว่าท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวที่ประเทศจีนเลยไปไม่ได้ใช่ไหมเลยบอกตุ้ยปุฉีขอโทษนะคะอ่ะ我要去机场接他นะคะ我要ฉันต้องนะคะต้องทำอะไรต้องไปฉันต้องไปไหนคะจีฉางนะคะก็คือไปสนามบินฉันต้องไปสนามบินไปทำอะไรเจียทาก็คือไปรับเขานั่นเองแสดงว่าเพื่อนของ เขานะคะก็คือเป็นผู้ชายเนาะใช้ทาตัวนี้นะคะดังนั้นฉันต้องไปรับเขาที่สนามบินนะคะปู้หนึ่งนะคะปู้หนึ่งตัวนี้แปลว่า ไม่สามารถนะคะไม่สามารถทำอะไร不能跟你一起去ไม่สามารถไปด้วยกันกับเธอนะคะไม่สามารถเนี่ยแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็ค่อยกับเธอนะคะ不能跟你一起去นะคะต่อไป我说ฉันเลยบอกว่า没关系นะคะถ้ามีตุ้ยปูชีก็ต้องมี没关系นะคะ没关系แปลว่าไม่เป็นไรนะคะ我可以一个人去ฉันนะคะ可以ตัวนี้ก็แปลว่าสามารถเหมือนกัน ฉันสามารถไปคนเดียวได้นะคะ มาลี่นะคะต่อไปมีคนเพิ่มนะคะมาลี่ก็คือชื่อคนนะคะมาลี่ทิ้งซัวมาลี่ได้ยินมาว่านะคะ我要去买衣服ฉันต้องไปซื้อเสื้อผ้า ซัวเลยบอกว่านะคะซัวตรงนี้ก็คือมาลี่ซัวนะคะมาลี่เลยบอกว่า我也想买羽绒服มาลี่เนี่ยฉันนะคะตรงนี้ก็คือฉันเย่ก็คือก็ฉันก็อยากซื้อเสื้อกันหนาวนะคะ我跟你一起去好吗ฉันไปกับเธอนะคะเป็นยังไงคะดีไหม好吗นะคะฉันไปด้วยกันกับเธอดีไหมนะคะ我说ฉันเลยบอกว่า当然好啊当然แปลว่าแน่นอนนะคะชัวร์นั่นเองแน่นอนนะคะ好啊ก็คือดีอย่างแน่นอนนะคะ我正想找人跟我一起去呢我正正ตัวนี้มาจากคำว่าเจิ้งจ้ายนะคะก็คือกำลังฉันกำลังทำอะไรคะ找人找แปลว่าค้นหาหาใครคะหาคนค่ะ人หาคนฉันกำลังหาคนนะคะทำอะไร跟我一起去呢ฉันก็กำลังหาคนไปด้วยกันกับฉันละกับฉันด้วยนะด้วยซิด้วยเธออะไรก็แล้วแต่จะแปลตรงนี้นะคะเนอะเป็นเสริมน้ำเสียงเนาะต่อไปตัวนี้ค่ะ我问玛丽ฉันเลยถามค่ะ问เป็นกริยาแปลว่าถามฉันถามมาลี่นะคะถามว่าอะไร明天我们几点出发พรุ่งนี้พวกเรานะคะ几点มีคำว่าจีแปลว่ากี่หรือเท่าไหร่นะคะจีอะไรจีเตียนนะคะกี่โมงกี่โมงทำอะไรชูฟาออกเดินทางนะคะชูฟาก็คือพรุ่งนี้พวกเรากี่โมงที่จะเดินทางนะคะเดินทางไปไหนลูกไปซื้อ เนี่ยไปหมาหยีหลงฝูนั่นเองนะคะอ่ะยังไม่หมดนะคะมาลี่นะคะบอกว่ามาลี่ซัวบอกนี่บอกว่า明天是星期天พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์星期天วันอาทิตย์นะคะ坐车的人一定很多坐车นั่งรถนะคะนั่งรถนะคะหมายว่ามีคำว่าเตอะแปลได้อยู่หลังๆก่อนเตอะเหลินใช่ไหมคนที่นั่งรถเป็นยังไงคะอีติ้งเหินตัวต้องมากมายแน่นอนนะคะเหินตัวมากมายนะคะอีติ้งแน่นอนนะคะ คนที่นั่งรถต้องมากมายแน่นอน 我们早点去吧พวกเรา早点早ตัวนี้แปลว่าเช้านะคะเตียนแปลว่าสักหน่อยพอมาใช้คู่กัน早点ก็คือเช้าสักหน่อยพวกเราเนี่ยเช้าสักหน่อยไปนะก็คือพวกเราเนี่ยออกไปเช้าสักหน่อยเถอะอะไรแบบนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์คนจะนั่งรถเยอะถูกไหมคะดังนั้นนะคะประโยคต่อไปปาเตียนโจ怎么样ปาเตียนปา8ใช่ไหมคะ8โมงนะคะโจโจแปลว่าเดินก็ได้แปลว่าไปก็ได้นะคะก็นั่นคือปาเตียนโจ怎么样8โมงเดินทางเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ我说ฉันเลยบอกว่าหาปะ ดีนะดีสิดีเถอะได้สินั่นเองนะคะแล้วแต่นะคะจะแปลว่าอย่างไรให้สวยงามนะคะ那个商店นะคะ那个商店商店ร้านค้าใช่ไหม那个商店ก็คือร้านค้านั้นนะคะเป็นยังไงคะหลีหลีตัวนี้แปลว่าห่างจากนะคะห่างจากอะไรเสเซี่ยวโรงเรียนร้านค้าแห่งนั้นร้านค้านั้นนะคะห่างจากโรงเรียนเป็นยังไงคะปูไทเหวียนก็คือไม่ไกลนะคะไม่ค่อยไกลนะคะปูไทเหวียนเหวียนแปลว่าไกล我们不用坐车去พวกเราไม่ต้องนะคะไม่ต้องใช้อะไรคะไม่ต้องจั่วเชอชี่พวกเราไม่จำเป็นต้องนั่งรถไปนะคะเคยสามารถทำอะไรคะฉีนะคะขี่ค่ะฉีแปลว่าฉีเชอชี่สามารถขี่รถไปได้นะคะไม่ได้บอกว่าฉี怎么样的车ใช่ไหมคะไม่ได้บอกว่าขี่รถอะไรอาจจะเป็นรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์นะคะก็คือใช้กริยาว่าฉีแต่ว่าขี่ไปไม่ต้องจั่วนะคะจั่วก็คือต้องนั่งนะคะนั่งรถยนต์รถบัสรถอะไรแบบนี้นะคะใช้กริยาจั่วนะคะแต่นี้ใช้กริยาฉีฉีก็คือต้องขี่ไปนะคะอ่ะเป็นยังไงคะสิงตอบรับค่ะว่าได้นะคะ มาลี่ซัวมาลี่ก็เลยบอกว่า ทิ้งซัวโยอีเกอร์จานหลานเหินหาวขั้นได้ยินมาว่าได้ข่าวอีกแล้วค่ะมาลี่นะคะบอกว่าโยอีเกอร์จานหลานนะคะโยมีอะไรอีเกอร์จานหลานจานหลานแปลว่านิทรรศการหรือการแสดงใช่ไหมคะโยอีเกอร์จานหลานมีนิทรรศการหรือการแสดง1อย่าง1ชิ้นนะคะเหินหาวขั้นเหินหาวขั้นน่าดูมากๆนะคะเหินหาวขั้นน่าดูมากๆวอมเหินเสียงชี่ขั้นคันฉันเนี่ยอยากไปดูมากๆเลยนะคะเหินเสียงเนี่ยเหินเสียงก็คืออยากมากๆอยากอะไรอยากไปดูมากๆเลยนะคะ你想不想看เธออยากไปไม่ไปดูเนี่ยเธออยากดูไม่ดูนั่นเองนะคะ你想不想看นะคะเธออยากดูไม่ดูก็คือเธออยากดูไหมนั่นเองนะคะ อ่ะวอซัว ฉันเลยบอกว่า 我也很想去看มีคำว่า也ฉันก็อยากไปนะคะอยากไปดูมากๆนะคะ我们一起去吧พวกเราก็ไปด้วยกันเถอะ 玛丽说好ดีค่ะได้ดีนะคะ我跟你一起去买羽绒服ฉันนะคะไปซื้อเสื้อกันหนาวกับเธอด้วยกันกับเธอเธอ你跟我一起去看展览เธอก็ไปดูอะไรคะไปดูนิทรรศการด้วยกันกับฉันนะคะโอเคนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะก็ ประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะให้ลูกนะคะไปฝึกอ่านนะคะฝึกออกเสียงนะคะย้อนคลิปกลับไปดูนะคะว่าแต่ละคำออกเสียงว่ายังไงฝึกอ่านจากอักษรพินอินก็ได้นะคะโอเคค่ะเตอร์สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ谢谢你们再见。